갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
Strategy Provider ที่จะพามาแนะนำในสัปดาห์นี้นะคะ เขาใช้ชื่อว่า Rollo อ่านออกเสียงยากนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวสะกดให้นะคะ ลองไปอ่านดูแล้วกันว่าแบบว่าลิ้นจะพันกันหรือเปล่าประมาณนี้ แต่ว่าทำไม Rollo ท่านนี้ดูน่าสนใจแล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้น่าแนะนำประจำสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเขากันนะคะ ตอนแรกที่เข้าไปเช็คข้อมูลของเขาอ่ะที่ตกใจกับอัตรา Max Drawdown ของเขามากเลยนะคะ ที่สูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่พอมาดูที่ความเสี่ยงของเขาทำไมความเสี่ยงเขายังอยู่ในระดับ normal หรือว่าปกตินะคะ พอเช็คเข้าไปที่ข้อมูลเชิงลึกของเขานะคะ ถึงได้รู้ว่า อัตรากำไรเฉลี่ยรายเดือนของเขาก็ไม่น้อยเลยนะจ๊ะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วก็ ยังถือว่าอยู่ในระดับของอัตราการทำกำไรที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ถ้าเราไปดูที่อัตรากำไรของทุกๆเดือนของเขานะคะ หรือว่า performance รายเดือนของเขาที่โชว์ออกมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเขาทำกำไรเป็นบวกได้ เกือบทุกเดือนเลยนะคะทุกคน มีอยู่เดือนเดียวเท่านั้นตั้งแต่ให้บริการมาที่เขามีอัตรากำไรติดลบนะคะ ที่เหลือคือเขากำไรเป็นบวกหมดทุกเดือนเลยทุกคน และเขาให้บริการมาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีกับ สาม เดือนกว่าๆแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่ความสม่ำเสมอในการทำอัตราผลกำไรของเขาแล้วเนี่ย เราก็เลยถึงบางอ้อทันทีเลยนะคะว่าทำไมอัตราความเสี่ยงของเขาถึงอยู่ที่ระดับปกตินั่นเองนะคะ เพราะว่าเขามีความสม่ำเสมอในการทำกำไรค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าคนนี้ก็ไม่ค่อยจะนิยม set stop loss นะคะ ดังนั้นนะคะเพราะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า ในแพลตฟอร์มของ CopyPip นั้นมีที่ให้เราตั้ง stop loss ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าหากเราเป็นคนที่ติดตามคนอื่นนะคะ ตรง Advanced Setting นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบ ความสามารถของ strategy provider ท่านนี้แล้ว ก็ดูรู้ได้เลยว่าเขานั้นเป็นคนที่น่าสนใจนั่นเองนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้ารู้สึกว่าการเทรดเองหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในการที่จะเป็นนักเทรดหรือว่านักลงทุนมันยากเกินไปนะคะ ก็เราก็มาหาผู้เชี่ยวชาญให้เขาช่วยนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็แนะนำท่านนี้แหละนะคะ เพราะว่าข้อดีของเขาไม่ใช่เพียงแค่เขา สามารถทำกำไรได้อย่างเดียวนะคะ หรือว่ายังคงรักษาระดับกำไรไว้ได้ต่อเนื่องเนี่ยเขายังมีความสามารถในการเทรดได้หลากหลายคู่เงินนะคะ ก็คือโอกาสในการทำกำไรของคู่ไหนมาเขาก็เข้าทำการเทรดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบ่งชี้ได้ว่าเขาเป็นนักเทรดที่มีความสามารถค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น Copy Tip สัปดาห์นี้นะคะ ก็ฝากไว้ให้เป็นตัวเลือกอีกท่านหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่เทรดเองแล้วยังไม่ค่อยเก่ง หรือว่าอยากให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยก็ เลือกท่านนี้ไว้เป็น choice ของท่านได้นะคะ อย่าลืมเข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนเสมอนะคะสำหรับ Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.